เฮ้ย มีคนเปิด airdrop อย่าให้รู้นะว่าใครอย่าให้รู้ ไปดูก่อนไปดูก่อน ตรงเนี้ยใครมาเปิด airdrop ไม่ใช่เดินเดินอยู่บัง พี่หน้าหงายเลยนะ ใครมารีแรงพี่ อย่าให้รู้นะ หยอกหยอกกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน อีกครั้ง อีกครั้ง เมื่อวานลองเข้าไปเล่นในแรงดูครับ ตึงๆ อุ้ยมีคนลง วันนี้พี่ไม่ใจดีหรอก วิ่งเข้าใส่ วิ่งเข้าใส่ พี่เนี่ยวิ่งเข้าใส่ ไม่ทันตั้งตัวพี่เนี่ย เก็บให้ยับของเนี่ยเฮ้ยมายังไงเอ้ยหลบอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจี้ตูดคนแน่นอนครับถ้าอย่างงี้การันตี คนทั้งนั้น อุ้ยมันเอา snipe มาด้วย M24 จบเลยจบเลย เปิดกล่องเอาของ อุ้ยมีลำแสงยิงพี่ หัวปลายน้อง แม่คนกำลังจะเก็บของเลยเฮ้ย อุ้ยเราเจอโคตร snipe กว่าท่านผู้ชม เปลี่ยนเปลี่ยน turn turn เปรี้ย เกาะเกอะเปรี้ยอุ้ย ทำไมแดงอะ ท่านผู้ชมมีคำถามแล้ว มี Y ด้วย AWMY กับไม่ Y มันแตกต่างไงครับ อย่าตอบมานะว่าสี มาประเดิมให้พี่เธอ เดิมเดิม เออ มี Y ด้วยท่านผู้ชม งงง แหมทะลุใบไม้ว่ะ กำลังก็จะถามอะไรกันอยู่ ล่วงกันยับ กระสุนนี่พี่จะเก็บให้ครบ 42 ตัวนะ แล้วพี่ก็จะแบบทิ้งเลยกระสุนไม่เอาแล้วนะ เม็ดละคนพอ เจ็บทีเดียว หมู่บ้านบาซิเลียนแหม่อยากจะอยู่ตรงนี้จังเลย ดีไหม นี่ ผูกพันกับเกม สวยมากๆเลยท่านผู้ชม แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วครับ แหม่ ไปดีกว่า ทำอะไรอยู่จ๊ะ โดนไป อุ๊ย วันนี้ผมยังไม่เจอปุ๊กปุกเลยอะ ปุ๊กปุกผมหายอะไก่โอ๊กอะ เฮ้ย ติด เออ เราลืมไก่โอ๊กเราไปเลย มาสไนก็พอแล้วมั้งแมตช์นี้ อย่างไรอย่าลืมตอบเราด้วยนะ ว่าไอ้มีวายกับไม่มีวายต่างกันยังไง ไม่เอาแบบพี่วายสีแดงพี่ ไม่วายสีเหลือง อุ้ยทำไมกดไม่ได้อะ เฮ้ย มันลงอาคมไว้ท่านผู้ชม เอ้ย ได้แล้ว อุ้ย แม่สปอนเซอร์เมาส์ใหม่ต้องมาแล้วล่ะอย่างเงี้ย บอกกงๆ เฮ้ยเอ็งลงอาคมอะไรไว้ฮะ เฮ้ย ตกอกตกใจหมด แต่ที่เคยไปดูเขามาเขาเมาส์หลอนกันครับ บัง เห็นเขา stream และใช้คอมกันอะมีเมาส์หลอนเหมือนผมเลย แสดงว่าเราเหมือนกันและกันนะเมาส์อาจจะไม่ได้เป็นอะไรหรอก อาจจะเป็นการผิดพลาดทางเทคนิค เข้าใจไหมครับเทคนิค อุ้ย10แล้วท่านผู้ชม อุ้ยตายตายตายวงเล็กมาก หลังจากนี้ยิงกันยับอ่ะผมดูแล้วอ่ะยิงกันนัว เฮ้ย มีคนเปิด airdrop และพอเป็นจุดแดงมันหลบไป อุ้ยผมอาจจะเจอตอก็ได้ เอ็งหรือเปล่า อาจจะมีคนซุ่มอยู่แบบที่ผมเคยเล่นนะซุ่มใจหมา ยิงนัดเดียวได้แชมป์อ่ะอย่าทำกับพี่นะ เฮ้ยพี่กลัว12แล้วครับท่านผู้ชม13อ่ะ13แหมโดนเป็นล่วงว่ะของมันแรงจริงๆโผล่มา14โอ้โหมันตายังเหี่ยวพี่ เฮ้ยมันโยกท่านผู้ชม หลังยุ่งอีกเอ้ยไอ้นี่อยากตุยก่อนใช่ไหม15มาตาแกต่อ16ยิงไม่หยุดเลยพี่เนี่ยยิงไม่หยุดเลยอ่ะ ยิงกันใหญ่ท่านผู้ชม17อ่ะ เดี๋ยวจะโยนกระสุนทิ้งแล้วครับนะให้เหลือสัก18เม็ดพอ หยอกหยอก เฮ้ยแต่ผมยังข้องใจอยู่เลยนะครับใครมัน ไปเปิด airdrop ครึ่งกล่อง อย่าให้รู้นะว่าใครอย่าให้รู้ ไปดูก่อนไปดูก่อน หุยแล้ววงเล็กแค่นี้เหลือ19นี่มันไม่ใช่น้อยๆนะครับ แน่นอ่ะเดี๋ยวดูสิ มีป่ะด้านหลังมีป่ะ มีใครซุ่มอีกเปล่าตรงเนี้ยใครมาเปิด airdrop ไม่ใช่เดินเดินอยู่บังพี่หน้าหงายเลยนะ อย่านะอย่านะเธอ อุ้ยนี่ไงตัวนี้เปล่าท่านผู้ชม คนแน่นอน รู้จักเปล่า AWMY อุ้ย นี่มันมีเกาะ มีเกาะได้ยังไง ยิงพี่ตอนหันหลังให้หรอ พอพี่หันหลังได้ไอ้ข้างหลังก็เอาอีกตกลงจะลุมพี่ใช่ไหม แม่นึกว่าเล่นเกมผ่านด่านไอ้นี่ยืนภรรยาอยู่ โหดชิบหายเฮ้ยมันมาชาร์จ แม่มันจริงๆเลยช็อตนี้ โดนเป็นหลับโดนเป็นล่วง ลูกกระสุนผ่านก็ตัวแย่ไป มันช่างดุจริงๆท่านผู้ชมดุที่สุดโอ้ยสงสารเลยยิงจนสงสาร 1-1 ทันที เดี๋ยวผมจะให้ตุยด้วยปืนพิเศษ ปืนที่ไม่มีใครเขาใช้แต่พี่ใช้ จุ้มปืนย้อยปืนย้อยเปิดพลังซุปเปอร์ไซย่าด้วยไม่รู้จะเปิดทำไม เปิดไปก็ตุย 29ท่านผู้ชม สุดยอดจริงๆเลย เห็นไหมเก็บด้วยปืนย้อย ตอนแรกว่าจะเอากระทะไล่ทุบครับ แม่อานุภาพของบัตรเติมบอทสุดยอด ขอบคุณครับ แล้วไว้เจอกันจ้ะนะบ๊ายบายบ๊ายบาย